สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ เช้าวันที่ 22 กันยายน 2568 นะครับ ฝนตกตั้งแต่เช้าท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้นะครับ มากับแม่หมูพี่น้องนะครับ เพิ่นจะไปจุดนะครับ จุดธูปพี่น้องนะครับ ขอผีนาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดที่ผ่านมา 538 นะครับ ตัดกะ 58 ตรงๆ ท่านผู้ชม แม่หมูย่างไปก่อนแล้วพุ่นพี่น้องนะครับผม FC ก็รอกระถามกันเข้ามาหลายนะครับ เพิ่นก็เพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลแม่หมูมื้อเช้านี่นะครับผม นะ เพิ่นได้หลานแล้วพี่น้องนะครับ ดีใจกับแม่หมูเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้อคืนนี้นะครับผม เพิ่นได้หลานแล้วนะครับ ลูกสะใภ้เพิ่นคลอดแล้วนะครับท่านผู้ชม เอาไป ย่างตามแม่หมูไปพุ่นพี่น้อง จำเอาเอาไปอยู่นะครับ เพิ่นจะจุดขอนะครับ ขอภูมิอยู่นา ขอผีนานะครับ สามงวดนะครับ งวดที่แรก งวดที่ผ่านมา งวดแรกนะครับ ได้ 58 ตรงๆ 538 นะครับผม เอา มาฮอดแล้วท่านผู้ชม นี่นาแม่หมูนะครับ บ่าวเฒ่าก็บ่ค่อยได้เข้ามาดอกท่านผู้ชม ฮอดแล้วบ่แม่หมู
ฮอดแล้ว ฮอดแล้วค่ะ บ่ค่อยได้มา โดนมาเทื่อนึง
แม่หมูเพิ่นกะไคแน่แล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไคแน่แล้วนะครับ
มาฟังนำกันค่ะ
เอา ผู้ชม ไปไป
อาจจะฮกแน่จักหน่อยเด้อค่ะ
ใส่ละ ไปขออยู่ใส่ละ
นี่แหละค่ะ โอ้โห
พี่น้อง นาแม่หมูนะครับ
แต่ก่อนนี่เป็น
เอาคือฮกคือเหี่ยแท้ล่ะ
นี่ เป็นเล้าไก่อันนี้ บ่ได้เลี้ยงไก่แล้ว
ต้นโพธิ์บ่
ค่ะ
ขออยู่ต้นโพธิ์ใหญ่ท่านผู้ชม
ขออยู่ต้นโพธิ์ใหญ่ เป็นคอกหมูคอกไก่อยู่นี่
อ๋อ แต่กี้เพิ่นเลี้ยงหมูบ่อยู่นี่
ค่ะ เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่
นี่
ก็เลยเป็นฉายาแม่หมูนั่นล่ะ
นี่พี่ท่านผู้ชมนี่ นาเพิ่นนะพี่น้องเนาะ นาเพิ่น นาแม่หมูจะลงไปทางพุ่นบ่
แม่นค่ะ ข้ามห้วยไปทาง
ข้ามห้วยไปทางพุ่น เอา นี่พี่น้อง แม่หมูเพิ่นจะมาขออยู่นี่นะครับ ต้นโพธิ์ใหญ่นี่บ่
ต้นโพธิ์ใหญ่
ต้นโพธิ์ใหญ่ท่านผู้ชม แต่กี้เพิ่นเลี้ยงหมูพี่น้อง
เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่
แต่กี้เพิ่นเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดพร้อมเมินบ่
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงทุกอย่าง เลย
โอ้ อยู่ข้างห้วยข้าง เป็นตาหาหน่อไม้ดีแท้ล่ะพี่น้อง มีแต่ เป็นตาหาหน่อไม้ดีแท้ล่ะท่านผู้ชมนี่ อยู่ข้างห้วย สวัสดีแม่หมู
สวัสดีค่ะ FC ทางช่องบ่าวเฒ่าและก็แม่หมูนะคะ มื้อนี้แม่หมูจะพามาขอปู่นำกัน
มาแม่หมูท่านผู้ชมนะครับ FC ก็รอนะครับ
ค่ะ
มาจุดงวดนี้เป็นงวดที่สอง
งวดที่สองแล้วค่ะ
ขอพุ่มอยู่หน้าขอผีหน้านี่งวดที่แล้วมาจุดขออยู่เนี่ยแม่หมู
ค่ะ แม่นค่ะมาจุดขออยู่นี่แหละค่ะ FC กับบ่ได้เห็นเนาะงวดวันหนึ่งนั่น
งวดเมื่อกี้เพิ่น
ค่ะ แม่หมูมาผู้เดียว
มาผู้เดียว
สอง
นะครับงวดนี้บ่าวเฒ่าก็เลยว่า งวดวันที่1 ตุลาคม 2568 ก็เลยบอกว่าจะมาทายให้
ค่ะ
FC ได้เบิ่ง เมื่อคืนคือว่าจังไหนแม่หมู ดีใจนะแม่หมู
ค่ะ
ได้หลานชายบ่แม่หมู
ได้หลานไส้ คลอดเมื่อคืนนี่ค่ะ
นะครับ คลอดเมื่อคืนนี้
ค่ะ
ลูกสะใภ้คลอดเมื่อคืนนี้ นะครับแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูก
แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูก้ค่ะ
โอ มีแต่ได้โชคกับโชคเด้อพี่น้องแม่หมูหลังจากที่เพิ่นผ่าตัดนะครับพี่น้องหลังจากเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็มีแต่โชคงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็58ถูกตรงๆเอา
โชคแล้ว ค่ะ งวดนี้ประทาโชคนำกันอีกนะคะ
พี่น้องเดี๋ยวพุละเดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมพาไปเบิ่งหลานหน่อยอยู่พี่น้องนะครับผมให้เพิ่นพักฟื้นจักหน่อยก่อน
ค่ะ
นะครับ เอาแม่หมูเพิ่นจะจุดท่านผู้ชม
เพื่อได้โชคนำกันงวดนี้นะคะ
โอ้งวดที่ผ่านมากับสาธุเด้อ นะครับภูมิเจ้าที่นะครับภูมิเจ้าที่ภูมิเจ้าที่เจ้าทางอยู่ไฮอยู่หน้านะครับผม ดลบันดาล ให้เขาอีกเด้อนะครับ แม่หมูขอจักงวดก็
แม่หมูขอ3 งวดงวดนี้เป็นงวดที่สองแล้วค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่สอง
อันนี้เป็นต้นโพใหญ่อยู่หน้าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ต้นโพใหญ่
ต้นโพใหญ่
เกิดขึ้นมาก็เห็นรถค่ะ
ฝนตกแห้งพี่น้องมื้อเช้านี่ว่าจะบ่ได้มาเด้ ฝนหยุดแม่หมูเพิ่นเลยโทร นะครับ โทรมาไปว่าซั่นจะไปจุดเลยเด้ว่าซั่น เพราะว่าเพิ่นก็จะกลับเข้าไปเฝ้าลูกสะใภ้อยู่โรงพยาบาลไปเบิ่งหลานหน่อยพี่น้องมื้อนี้เพิ่นบ่ได้เดินทางไปนำบ่าวเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อแม่หมู นะครับเพิ่นมาจุด จุดธูปนะครับขอภูมิขอเจ้าที่เจ้าทางขอผีหน้าแล้วเพิ่นก็จะ เข้าไปเฝ้าลูกสะใภ้
สาธุเด้อปู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา เจ้าที่เจ้าทาง ผีให้ผีหน้าที่สถิตอยู่ในแห่งนี้หรือว่าอยู่ในกกโพก็ดีนะคะมื้อนี้ลูกหลาน บ่ได้มาลบหลู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนำปู่เด้องวดวันที่1 ตุลาคม 2568 ขอให้ FC ที่เพิ่นเห็นนะคะให้ลูกให้หลานสุขผู้สุขคนได้โชคได้หมานนำนะคะ ปู่ให้ได้โชคได้ลาภนำกันให้ได้หมานสุขผู้สุขคน เอา มาชมแม่หมูจะจุดธูปงวดนี้เป็นงวดที่สองนะคะ ให้ผู้เพิ่นได้เห็นคลิปนี้ให้เพิ่นถูกนำกัน สามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ เด้อปู่ เห็นชัดๆ โลด
กกโพธิ์ใหญ่พี่น้อง
อย่าปิดอย่าบัง
นะครับ เพิ่นมาขอภูมิอยู่ไฮ่อยู่นา ผีไฮ่ผีนาเนาะพี่น้องเนาะ ภูมิอยู่นี่ก็แฮงอยู่เด้ท่านผู้ชม แต่ที่บ่าวเฒ่าได้ยินมานะครับผม
เอาจังทะรอเบิ่งนำกันนะคะ
ถ้ารอเบิ่งเลขธูปเด้อพี่น้องเด้อนะครับท่านผู้ชม ภูมิอยู่นี่ก็แฮงอยู่บ่แม่หมู
อู้ ผู้ใดกายไปกายมาก็ว่า เพิ่นก็เห็นอยู่เด้ เพิ่นก็ว่าลางเทื่อก็เห็นเป็นงู เห็นเป็นอิหยังเนี่ยล่ะ ตามผู้เพิ่นมานี่
ตะเกาที่มานอนนาจังใด ตะเกาตะกี้ เดี๋ยวมานอนอยู่บ่อยู่นาเนี่ย
มานอนเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่อยู่นี่ล่ะ
มานอนกับสามีเพิ่นน่ะ มานอนกับ
แม่นค่ะ
เพิ่นก็มานอนกับนางงัดพี่น้อง
ค่ะ
กับแฟนเพิ่นล่ะ กับสามีเพิ่นล่ะ
มานอนอยู่นี่เป็น 2 ปี 3 ปี
มาเลี้ยงหมู
มาเลี้ยงหมู เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด แต่ว่าก็คือว่าล่ะ
เห็นแน่บ่
โอ้ ก็เห็นละเนาะ ลางเทื่อหมูออกลูกก็มาเฝ้ามาหยัง ลางเทื่อ โอ้ เสียงยางแตกสวดๆ มาพุ้นแหล้ว
เสียง
แม่น
โอ้ นาแม่หมูติดป่าช้าเด้อพี่น้องเด้อ
ป่าช้าค่ะ
เลยไอ้ที่ทางที่บ่าวเฒ่าผ่านเข้ามาเนี่ยคือผ่านป่าช้ามาเด้อพี่น้อง
ค่ะ
ป่าช้าเก่า
เริ่มเห็นแล้วตัวเลข
เอานะครับ เดี๋ยวจะย้ำความฝันแม่หมูให้นำเนาะ เดี๋ยวจังรอเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ โอ้ ฝนก็ตกตั้งแต่เช้า
ฝนจะตกว่ามันจะบ่ได้จุดแล้วเนาะ มื้อนี้
ฝนตกตั้งแต่เช้าท่านผู้ชม เอา เดี๋ยวจังรอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ต้นโพธิ์ใหญ่ท่านผู้ชมนะครับผม
เกิดขึ้นมาก็เห็นรถได้ไหม
นี่พี่น้องต้นโพธิ์ใหญ่ เอา เห็นระบอบาดนี่พี่น้องมาเบิ่งนำกันนะครับ โอ้ ฝนก็ตกเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อเช้าว่าจะบ่ได้มา นี่ โอ้ สาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง ผีไฮ่ผีนานะครับ เก้าคือมาเห็นชัดแท้ละนะครับ งวดที่ผ่านมานี่พี่น้อง งวดที่ผ่านมานะครับ แม่หมูมาจุดนี่ครับ จุดธูปนะครับ ขอเพิ่น ขอผีไฮ่ผีนา ภูมิเจ้าที่อยู่นา ขอสามงวดนะครับ เพิ่นจุดได้ 538 นะครับ แต่ว่าเพิ่นว่า โอ้ จะเอาคักๆ เด้อ สั่นงวดเมื่อกี้นี่ 58 ตรงๆ นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะย้ำชุดที่แม่หมูฝันต่องวดนะครับ แม่หมูฝันต่องวด นี่ที่เพิ่นลงให้นะครับ เพิ่นฝันว่าเป็นงานบุญใหญ่นะครับ เขาเอาลอตเตอรี่ให้ คนขายลอตเตอรี่เอาลอตเตอรี่ให้ จำได้เลขท้ายสามตัว 318 นะครับ อันนี้ที่เพิ่นฝันต่องวดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอามื้อนี้รอเบิ่งเลขธูปนำกัน นี่ท่านผู้ชมเห็นแล้ว เห็นแล้ว 92 นะครับ งวดที่ผ่านมาบ่ได้มาถ่ายนะครับ เพิ่นมาแบบเงียบๆ พี่น้องนะครับ โอ้ ข้างนี่ก็เป็นห้วยเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นนะ หน่อไม้ หน่อไม้ขึ้นดีเด้อแถวนี้
หน่อไม้ ซุ่มหน่อไม้หยังนี่ เขาจะมาตึกปลานำเรานี่ ปลาก็หลายหลายเด้
เอาเบิ่งได้ที่เจ้าน้ำ เอาน้ำ เวลาน้ำมากมันบ่ขึ้นมาพี้บ่
ขึ้นมาพี้แล้ว ลางเทื่อขึ้นมาพี้
92 แล้วท่านผู้ชมนะครับ แม่หมูเพิ่นทังได้หลานน้อยท่านผู้ชม คลอดวันที่ 21 แม่น เดือน 9 แม่หมูเพิ่นทังมัก 921 อยู่ท่านผู้ชมนะครับ หลานน้อยเพิ่นคลอดมื้อวานเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวจึงจะพาไปเยี่ยมหลานน้อยอยู่โรงพยาบาลนะครับ 92 แม่หมูเพิ่นทังว่าจะเป็น 921 เป็นกระตรงกันก็ดีนะครับ หลานน้อยเพิ่นคลอดวันที่ 21 เดือน 9 พี่น้อง
ค่ะ
นะครับ เอาท่านผู้ชมนะครับ แม่หมูว่าเห็นแล้วนะพี่น้องเนาะนะครับ สาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทาง ผีไฮ่ผีนานะครับ 920 นะครับ ให้ได้โชคสามตัวสองตัวตรงๆ อีกเด้อ ให้ได้โชคนำแม่หมูเด้อนะครับ 920 เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เห็นชัดแล้วนะครับ มันพื้นมันเปียกแน่ ดินมันเปียกพี่น้อง ฝนตกตั้งแต่เช้านะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ 920 นี่เห็นชัดนะครับผม ท่านผู้ชม อันนี้งวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ 58 ตรงๆ นะครับ 58 ตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อนะครับ แล้วก็แม่หมูฝันพี่น้อง 318 อันนี้แม่หมูฝันต่องวดเด้อท่านผู้ชมเด้อ 318 นะครับ ที่แม่หมูลงให้นะครับ ฝันว่าเป็นงานบุญใหญ่ แล้วก็แม่ค้าลอตเตอรี่เอาลอตเตอรี่ให้นะครับ จำได้ แม่หมูว่าใบลอตเตอรี่เป็นใบใหญ่ๆ คือสมัยตะกี้พี่น้อง
ค่ะ
จำได้สามตัวแม่หมู
สามตัว
318 พี่น้อง เอา
318
เลขธูปบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม โอ้ เสียงฟ้าฮ้องพี่น้อง ฝนตก
คือกันกับมื้อนั้นซะ มื้อนั้นก็จังซี่ล่ะ
ท่านผู้ชม แม่หมูนะครับ 1 ตุลาคม 2568 ได้อพี่น้องเด้อ นะครับ เลขธูปขอผีนา นะครับ ขอภูมิอยู่นา 920 นะครับ 92 90 20 นะครับ ท่านผู้ชมหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้อพี่น้องเด้อ เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม โอ้ นี่ครับ เลขฝันแม่หมูพี่น้องนะครับ
แต่ว่าบ่ตรงกันเนาะ
ลม ลมพี่น้อง ฝนจะตกอีกแล้วนี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อนะครับ มาเบิ่งเลขนี่นะครับ 920 เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เห็นชัดอยู่เนาะแม่หมูเนาะ
โอ้ ชัดเนาะ ค่ะ งาม 920
920
ค่ะ
นี่ท่านผู้ชม
ให้ลุ้นอยู่ว่าเป็น 921 ซะบ่ <laughs> เป็น 920 ค่ะ
หาได้โชคได้หมานนะแม่หมูเนาะแม่หมูเนาะ
แต่ว่าเวลาหลานแม่หมูเกิดก็ 2 ทุ่มเด้
2 ทุ่ม
2 ทุ่ม 57
เกิดวันที่ 21 เดือน 9
เกิดวันที่ 21 เดือน 9 ค่ะ
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะพาไปเยี่ยมหลานหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ หลานหรือเหลนฮะ
หลานล่ะเนาะ กะหลาน
ลูกแม่หมูก็เป็นหลาน ลูกของแม่หมูอีกก็หลานนั่นแหละพี่น้อง
ค่ะ โอ้ คันเป็นของบ่าวเฒ่าก็เป็นเหลน
เออ
ค่ะ
ที่จริงแม่หมูก็เป็น
เป็นหลาน
หลาน
แม่หมูเป็นหลาน ลูกชายแม่หมูก็เป็นเหลน
ก็เป็นหลานน้อยแหละพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวจังพาไปเยี่ยมหลานน้อย เอานะครับ เห็นชัดอยู่พี่น้อง 920 029 นะครับ 92 90 20 เนาะ
ค่ะ
อ่ะ เอา
เอาค่ะผู้ชม ให้ได้โชค ได้มานำกันเด้อค่ะ เอฟซีสุผู้สุคนเด้อค่ะ ให้เฮงๆ ปังๆ งวดนี้ งวดหน้าก็จะได้มาจุดขอเพิ่นอีก
งวดหน้าเป็นงวดที่ 3
งวดหน้าเป็นงวดที่ 3 แล้วค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่ 2 นะคะ
อ่ะ พ้อกันคลิปหน้า สาธุ พี่น้อง ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อ ให้โชคให้หมานนะครับ บ่าวเฒ่าจะได้เดินทางต่อ ค่ะ แต่ว่าแม่หมูเพิ่นบ่ได้เดินทางนะพี่น้อง มื้อนี้เพิ่น
จะได้เดินทางไปหาหลานต่อ
หาหลานอยู่ไอ้เป่า ค่ะ เป่าหลานท่านผู้ชมนะ ผมพ้อกันคลิปหน้าครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ